สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นวิธีถ่ายน้ำมันเครื่องปั๊มลม CRAFIX ครับ มีสองวิธีครับ วิธีแรก ถอดตาแมวออกครับ น้ำมันเครื่องก็จะไหลออกมา ใช้ประแจปักตายเบอร์ ยี่สิบสี่ ครับ แต่ว่าเวลาใส่ประแจจะเข้าเอียงๆครับ เพราะติด ติดสันเนี่ยครับ กับอีกวิธีหนึ่งคือ ลูกบล็อกใช้บล็อกเบอร์ ยี่สิบสี่ ครับ จะ จะพอดีกว่า แต่ว่าถ้าท่านเจอตาแมวแน่นมาก ถอดไม่ออก หรือว่าไม่มีประแจเบอร์ ยี่สิบสี่ ก็จะมีอีกวิธีหนึ่งครับ เป็นวิธีที่สอง ถอดตัวสีส้มเนี่ยออกอะครับ ตอนถอดก็ดูระวังโอลิงด้วยครับ บางทีโอลิงยืดจะหล่นหาย จากนั้นก็เอียงปั๊มลงครับ น้ำมันจะไหลออกมาครับ ก็ใช้อะไรรองไว้อะครับ พอน้ำมันหยุดไหลก็ตะแคงเพิ่มอีกนิดหนึ่งอะครับ น้ำมันที่ค้างอยู่ก็จะออกมาหมดครับ น้ำมันที่ถ่ายออกมาจะมีประมาณนี้ครับ ไม่เยอะมาก ถ้าใช้ไม้รองหรือม้านั่งก็ได้ครับ เพราะว่าถังหนักแค่ สิบสี่ โลกว่าๆ แล้วก็ใช้ถาดเล็กๆรองก็ได้เหมือนกันครับเวลาน้ำมันที่ใช้เติมอะครับ แนะนำเป็นน้ำมันเครื่องเบอร์ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ อะครับ จะไม่ข้นมาก และทำให้ไม่กินแรงปั๊มมากครับ แล้วก็น้ำมันจะเข้าไปตามหล่อลื่นตามชิ้นส่วนข้างในได้ดีกว่าครับ เพราะน้ำมันมันไม่ข้นมากครับ ปริมาณน้ำมันที่เติมก็เติมให้ได้ครึ่งหนึ่งของตาแมวอะครับ ก็คือรูเนี้ยครับ รูที่เราถ่ายเมื่อกี้ครับ เป็นรูเติมด้วย จากนั้นก็เอาอันเนี้ยครับมาปิดก็ดูว่าโอลิงยังอยู่ แล้วก็หมุนใส่อะครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ